เรียกว่าถูกจับตามองอยู่ตลอดนะคะสำหรับเรื่องราวหัวใจของหนุ่มท็อปทศพล ช่วงนี้ก็ฮอตสุดๆค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี่ก็ใช้เวลากับกลุ่มเพื่อนซะเป็นส่วนใหญ่ในการไปออกทริปต่างๆ แถมในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็มีเข้ามารัวๆ เรียกว่าสมฐานะหนุ่มฮอตอีกคนหนึ่งของวงการ โดยล่าสุดนะคะหนุ่มท็อปได้มีการลงเซตภาพกับแก๊งของเพื่อนๆใน อินสตาแกรม ส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นค่ะที่เหมือนว่าเป็นการเปิดใจโดยเจ้าตัวก็บอกค่ะว่าทริปนี้เนี่ยจะเหงาได้ยังไง เต็มระบบมีเพื่อนเพื่อนชาวต่างชาติ มีเด็กจิ๋วที่พูดภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ แบบเหมือนดูดิสนีย์ชื่อแจสมินท้าทุกคนวิ่งแข่ง มีเพื่อนกินข้าวเต็มเลย มีเพื่อนคอยอาบน้ำให้ มีชาวต่างชาติแปลกหน้ามายืนดูเรานอนอาบแดดเกือบ ยี่สิบ ชีวิต มีเด็กฝรั่งนอนตอนจุดพลุแบบไม่ตื่นเลย มีงานฉลองปีใหม่ที่เหมือนงานเลี้ยงออฟฟิศมีฝรั่งเต็มเลย แล้วก็นอนเป็นสตีฟกับพี่เอกพี่เชอตลอดไป ขากลับมีฝรั่งเนี่ยขอแต่งงานบนเครื่อง แล้วไม่พูดภาษาอังกฤษ โดยเจ้าตัวนะคะก็ปิดท้ายแคปชั่นนี้บอกว่าแปลกใหม่มากปีนี้ เป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจดจำมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเช่นกันครับโดยหลังจากที่หนุ่มท็อปนะคะลงโพสต์นี้ไปหลายๆคนเนี่ยก็แห่เข้ามา Happy New Year เจ้าตัวกันยกใหญ่ พร้อมกับเข้ามาแซวด้วยนะคะว่าโสดก็ไม่ได้แย่นะ เหมือนที่ท็อปเนี่ยเคยพูดเอาไว้ หลากหลายอารมณ์สุดๆ เพื่อนๆก็พร้อมใจกันดูแลพ่อมากเอ็นดูมากๆเลยแหละค่ะแต่ใดๆนะคะ งานนี้เนี่ยเพื่อนๆเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แซวและหนึ่งในนั้นค่ะก็คือมีพี่เอกเนี่ยแหละที่เข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มท็อปนะคะว่าโสดแบบมีคุณภาพ แล้วทางด้านของท็อปก็มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ค่ะ โดยเจ้าตัวบอกนะคะว่าอยากโดนตรวจสอบคุณภาพ งานนี้นะคะทำเอาทางด้านของแฟนๆเนี่ยเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันรัวๆแล้วบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มท็อปด้วยว่าอยากโดนใครตรวจสอบคุณภาพคะโปรดระบุชื่อออกมาให้ชัดเจนไปเลย แล้วขณะที่บางคนค่ะก็มองว่าไม่มีลุ้นแล้วว่างั้นอย่างนั้นหรือเปล่าก็คือบางส่วนนะคะเข้ามาโฟกัสคอมเมนต์พี่เอกเนี่ยแหละว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะลงเรือเชียร์นะแต่ตอนนี้นะคะกลับพูดว่าโสดแบบมีคุณภาพซะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่านั่นเอง ในขณะที่หลายๆคนค่ะก็มองว่าน่าจะไม่ได้สื่อถึงอะไรแต่แค่มาแซวหนุ่มท็อปตามปกติมากกว่า แล้วอีกหลายๆคนนะคะก็คือแท็กทีมกันคอมเมนต์เลยว่าอยากให้แก๊งเพื่อนๆเนี่ยช่วยต่อเรือท็อปก้อยก้อยท็อปต่อนะคะอย่าทิ้งเรือลำนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าก็มีคู่กันไปหมดแล้วค่ะขนาดหนุ่มเฟยภัทรนะคะที่เป็นหัวเรือของด้อมตอนนี้ก็ยังไม่โสดแล้วมีหวานใจกับเขาสักทีเหลือแต่ตอนนี้ค่ะหนุ่มท็อปทศพลของเราเนี่ยแหละที่ยังโสดอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะแฟนๆเขาก็ปล่อยให้หนุ่มท็อปเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเอาเองอยู่กับเพื่อนก็น่ารักไปอีกแบบส่วนถ้ามีแฟนก็คงจะน่ารักไม่ต่างกันค่ะหลายๆคนนะคะก็แห่เข้ามาชื่นชมความน่ารักของแก๊งเพื่อนๆรวมถึงรอติดตามผลงานของหนุ่มท็อปนับจากนี้ด้วยส่วนในเรื่องของหัวใจยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเจ้าตัวจะเปลี่ยนจากหนุ่มโสดนะคะเป็นหนุ่มคลั่งรักมีแฟนเมื่อไหร่กัน